ทำเอาแฟนๆช็อกกันเลยนะครับ หลังจากเพจ BNK48 ได้ออกมาประกาศมิวนิค นันท์นภัสหรือว่ามิวนิค BNK48 สิ้นสุดการทำกิจกรรมในนาม BNK48 ในวันที่ 30 กันยายน 2564 และยังอยู่ในสังกัด iAM ต่อ สำหรับกิจกรรมต่างๆที่ยังคงค้างอยู่ไม่สามารถจัดได้เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งการปลดรูป สเตจการจบการศึกษา งาน BNK48 Third Album Warota People Two Shot และเทศกาลกีฬาอนุบาลหนูน้อย 48 ทางมิวนิคเนี่ยก็ยังคงเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับ ในสถานะอดีตสมาชิก สมาชิกที่จบการศึกษาแล้ว เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น และสามารถจัดงานได้ จากนั้นมิวนิคก็ได้โพสต์ความรู้สึกหลังประกาศให้ทุกคนทราบว่า วันนี้หนูมีเรื่องประกาศมาให้ทุกคนได้ทราบกัน หนูจะอยู่และทำกิจกรรมต่างๆกับวงจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ และสำหรับการปลดรูปสเตจจบการศึกษาของหนู งาน Two Shot งานกีฬาสีที่ยังจัดไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้ พอสถานการณ์กลับมาจัดได้เมื่อไหร่ หนูก็จะยังเข้าร่วมงานทุกงานเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะเป็นในฐานะอดีต member หรือในฐานะแขกรับเชิญ แต่ต่อจากนี้หนูก็จะยังอยู่ในสังกัดของบริษัท iAM เหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหนไกล ขอบคุณคนที่รักและสนับสนุนหนูมาโดยตลอด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และต่อไปในอนาคต ดีใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ได้เจอทุกคน หนูรับความรักมากมาย ทั้ง member และจากทุกๆคน ที่ตรงนี้ทำให้หนูเติบโตมีประสบการณ์มากมาย ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้หนูได้เข้มแข็งขึ้น ได้ลองอะไรใหม่ออกจาก comfort zone ของตัวเอง นอกจากนี้หนูก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคน หนูเองก็อยากจะเรียนรู้และเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ